งโกโก้ 15 กรัม กับน้ำ 150 ml เนี่ย มันจางไหม หมายถึงตัวฟองนมเบสของเราเนี่ย มันจะจางไหมคะ โอ้ยเหมือนที่ร้านเลยอะดูแม่ เป็นไงล่ะ โอ้ยฉันว่า My God Oh my god นี่เหมือนแท่งช็อกโกแลตเลย Oh my god Oh my god สวยมาก โอ้โห แม่ อุ้ย Oh my god Oh my god อะไรนะ อุ้ยอันนี้แบบหกแม่หก ฉันว่าเป็นเพราะว่ามันแก้วอ้วนปะโหอันนี้สวยมาก นี่ค่ะ เชียสค่ะ นี่คือน้ำโกโก้ที่ทำเองครั้งแรก อันนี้ขอชิมก่อน เพราะว่านมคนละรสแม่โกหกมาก
ลิ้นยังไม่ทันโดน
เฮ้ยอันนี้โคตรเลิศ
ลิ้นยังไม่ทันโดนเลยเลยเฮ้ย
อร่อย